สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่ I am Ekka Channel ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้มีข่าวอะไรกันบ้าง ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ลือสนั่นครับ เฌอเอมเตรียมจัดมีตติ้งชนวันไฟนอล Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะครับ ยูทูบเบอร์กลุ่มแฟนนางงามลือสนั่นครับ เฌอเอมชนาธนุสรทัศน์นะครับ ผู้เข้าประกวด Miss Thailand Universe Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ครับ ที่ล่าสุดโดนตัดสิทธิ์ประกวดไปแล้ว เตรียมจัดมีตติ้งแฟนคลับ ชนวันไฟนอลเลยนะครับ เรายูทูบเบอร์ครับ เตรียมจัดมีตติ้งร่วมกับแฟนคลับครับนะเรายูทูบเบอร์กลุ่มแฟนนางงามเมาส์สนั่นครับ เฌอเอมเตรียมจัดมีตติ้งร่วมกับแฟนคลับในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมซึ่งตรงกับวันประกวดรอบไฟนอลของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ พอดีเลยนะครับผม งานนี้ยังเมาส์อีกครับว่าเธอจะใส่ชุดราตรีของแบรนด์ Poem นะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้ใส่เดินบนเวทีหลังจากถูกตัดสิทธิ์มาในงานวันมีตติ้งแทนนะครับ โดยก่อนหน้านั้นจะโดยก่อนหน้าจะถูกตัดสิทธิ์ประกวดนะครับ เฌอเอมเคยมีเงื่อนไขกับกองประกวดไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามขอให้เธอได้เดินในรอบไฟนอลร่วมกับเพื่อนๆ เพราะเธอมีชุดราตรีแล้ว แต่สุดท้ายไม่เป็นดังหวังนะครับ